ลืมตาถ้าคุณปลื้มชอบกินกะเพราหมูสับ
ตอนมหาลัยกินบ่อยอะ
ข้าวมันไก่ แกงส้มชะอมกุ้ง
อืม
โอมากาเสะ
ชอบกินค่ะ
หมูกระทะ
อืมชอบมากค่ะ
ส้มตำปูปลาร้า
อืมที่สุดค่ะ
ผลไม้ดอง
อืมไม่พลาดค่ะทุกวัน
ข้าวผัดกุ้ง ปูม้าดอง
อืมอยากกินค่ะ
ตำเส้นเล็ก ข้าวไข่เจียว ไส้กรอกอีสาน
อืมขอพริกเยอะๆค่ะ
แมงกะพรุนหัวกระสุน
ยังไม่ได้ลองอ่ะแต่อยากกินค่ะเนี่ย
โอ้โห แต่ละอย่างที่คุณปลื้มชอบของดองทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วทำไมคุณปลื้มถึงชอบกินของดองคะ
รู้สึกว่ามันนัวมันอร่อยอ่ะที่ปลื้มชอบกินอ่ะมันไม่ใช่คอนเทนต์นะทุกคนพวกส้มตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยคือปลื้มชอบจริงๆแต่ถึงปลื้มกินของหมักของดองเยอะปลื้มก็ดูแลตัวเองเยอะเหมือนกันนะคะอย่างปลื้มขาดไม่ได้เลยคือโปรไบโอติกอันนี้กินทุกวันปลื้มจะแนะนำให้ทุกคนกินโปรไบโอติกมันจำเป็นกับร่างกายจริงๆตัวนี้จะช่วยในเรื่องตกขาวคนที่กินแบบอาหารปลาร้าบ่อยของหมักดองบ่อยก็คือแบบจะเป็นสิวผดสิวผื่นตามร่างกายตามหน้าค่ะช่วยได้ดีมากๆเพราะใส่โปรไบโอติกสิบสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่เราคัดมาแล้วว่ามันดีแล้วมันช่วยในเรื่องนั้นๆจริงๆค่ะแล้วก็ใส่พรีไบโอติกอีกสิบสายพันธุ์ที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องขับถ่ายระบบย่อยต่างๆค่ะซื้อกินได้ทุกคนอายุแปดปีทานได้ค่ะแค่ฉีกซองกรอกปากดื่มน้ำตามตอนท้องว่างรสชาติอร่อยทานง่ายมากๆค่ะ